ท่านเก่ง
สวัสดีครับ วันนี้มีพระเล็กนะครับ กริ่งน้อยเจ้าคุณนอนะครับ
ก็
สองสี่เก้าห้านะครับทำพร้อมกริ่งใหญ่เจ้าคุณนอนะครับโลหะชนวนก็ก็เหมือนกริ่งใหญ่เลยนะครับ
จันทบุรี ไปหมด ตอนนี้เอาหมด
ก็คือโลหะนี้มาจาก ท่านผู้ผู้สร้างนะครับ รวบรวมนะครับรวบรวมชนวนโลหะตั้งแต่ ในยุคของชินราชอินโดจีนนะครับชินราชอินโดจีนแล้วก็กิ่งวัชนะ
อ๋อ เพื่อนอันนี้สักเล่นสักที่หน้าอก
นะครับ หลวงพ่อกึ๋นหลวงพ่ออะไรนะครับชนวนนี้สุดยอดมากนะครับ
เพื่อน สักที่หน้าอก แล้วพอดีแต่สักหลวงพ่อดา
พิธีนี้นะครับเอา ลองส่องลองส่องชมดูนะครับ เนื้อหาจะเหมือนกิ่งใหญ่เลยนะครับ
ก็มึงสักเล่นอย่างเงี้ย มึงสักเอาของไปเลย
นะครับ
ก็เลย
อันนี้เป็นพระหล่อนะครับ
ตอนนี้ไล่หาเลยว่า
อันนี้เป็นพระหล่อ แล้วก็พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์หน้านางนะครับ
คนแรกน่าจะเป็น
หน้านางเขาเอ่อที่เห็นจะมีอีกพิมพ์หนึ่งคือพิมพ์หน้าแว่นนะครับ หน้าแว่นจะเป็นพระปั๊ม นะครับ หน้าแว่นจะแพงกว่า แต่อันนี้เป็นพระหล่อหล่อประกบหน้าหลังนะครับ
ผมไม่ไปหา
มีแบบหน้าแบบหลัง
ลพบุรีอ่ะหลังค่ายนั้นอ่ะ
กบ นะครับ แล้วก็มีตะเข็บข้าง นะครับ
เออผู้เรือง
จะเก็บงานที่ก้นนะครับ
น่าจะผู้เรือง
ด้านข้างก็มีเก็บนิดหน่อยนะครับ
โอ้
มีรอยตะเข็บ
คนลำบากเลยกว่าจะขึ้นไปหาต้องหิ้วทรายหิ้วหินไปแล้ว
นะครับ หลังจะอูมนะครับ
แต่สร้างถึงบนเขาสามลูกอ่ะ
นะครับ ตรงฐานจะมีมียันนิดนึงหล่อในตัวนะครับ ติดบ้างไม่ติดบ้าง
น้ำเดินตัวเปล่า
นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นยันอะไรนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นี่จะเป็นยันจุก
แล้วก็วัดเขาสมอคอน
พิมพ์เล็กนี่ไม่แน่ใจ
จันหลวงกิ๊ก
นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ชัดเลยนะครับ
ไอ้จันหลวยจันหลวยผมรุ่นจันรุ่นสองจันหลวย
แต่เป็นเสน่ห์ของพระพระหล่อเลยนะครับ
ก็หลวยก็
พระหล่อโบราณได้เลยนะครับ อันนี้กิ่งน้อย
ไม่เป็นหลวงพ่อแรง
นะครับ
วัดพระทรง อืมเพชรบุรี
ถือว่าเป็นพระที่น่าใช้อีกองค์อีกองค์หนึ่งนะครับ
อาจารย์หาระดับหนึ่งเปิดตัวที่ผม เออ
แล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ กิ่งน้อยเจ้าคุณนอสองสี่เก้าห้าขอบคุณครับ
สักกี่เทพกี่เทพตำรวจ